สำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานว่าผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ 4 ของกัมพูชาพลเอกเจียมอนได้หารือกับแม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยพลโทธวัชชัยสมุทรสาครที่บ่อนโอเสม็ดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ช่วงสายวันนี้ และโฆษกรัฐบาลกัมพูชาในภายศรีพันธ์แถลงหลังการหารือว่าจากผลการเจรจานาน 45 นาทีสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขและตกลงร่วมกันว่าจะนัดเจรจากันเป็นประจำเพื่อบรรเทาปัญหาตึงเครียดบริเวณชายแดน นอกจากนี้สองฝ่ายยังตกลงที่จะเปิดด่านข้ามชายแดนของสองประเทศอีกครั้งหลังพื้นที่บริเวณนี้ได้รับผลกระทบจากการยิงต่อสู้ของสองฝ่ายและจะให้ชาวบ้านที่อพยพออกไปกลับเข้าบ้านเรือน ซินหัวรายงานอ้างแหล่งข่าวด้วยว่าทั้งสองฝ่ายยังตกลงว่าจะไม่ปล่อยให้เกิดการยิงต่อสู้กันครั้งใหม่และหากมีปัญหาสำคัญใดสองฝ่ายสัญญาว่าจะพบกันเจรจาและแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี นอกจากนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาพลโทชุมโสเชียดยังบอกด้วยว่าการสู้รบบริเวณชายแดนได้ยุติลงแล้วตั้งแต่เวลา 8:30 น.ค่ะ